สวัสดีค่ะ วันนี้ คาร์ไบรท์ โปรดักส์ รีวิวทำหุ้มเบาะปูพื้นของรถ ดีแม็ก เอ็กซ์ Series นะคะ คันนี้ลูกค้าเลือกสีแดง เบาะแดงพื้นดำนะคะ เป็นแบบนี้เลย อันนี้เป็นปูพื้น เจ็ด ดี นะคะ แบบเสริมใยด้วย จัดแบบ full option ให้เลย เบาะเนี่ยเป็นแบบสวมนะคะ คู่หน้าสวมทับไม่เสียเบาะเดิม ทำสีไหนก็ได้ตามใจชอบนะคะ ทางร้านจัดให้ได้หมด ตัวนี้แดงดำค่ะ แดงเยอะตัดดำได้สีทอง เป็นแบบนี้ ตรงรุ่นนะคะ ตรงนี้ ดีแม็ก คือ ดีแม็ก ไม่สามารถใส่กับรุ่นอื่นได้นะคะ ส่วนเบาะแคปหลัง ตัวนี้เป็นฟองน้ำฉีด นั่งไม่ยุบ ใช้ทนทนยาวๆได้เลยมากกว่า สิบ ปีนะคะ ทางร้านเนี่ยขายมาแล้วมากกว่า สิบ ปี ลูกค้าเก่ากลับมา สภาพเบาะยังสวยอยู่เลย มันเป็นฟองน้ำแน่นๆนะคะ นั่งไปมันก็จะไม่ยุบนะคะ เพราะว่าตัวนี้เป็นฟองน้ำคุณภาพสูงอันดับหนึ่งเลย เบาะนั่งใหญ่กว่าเดิมค่ะ ยื่นมาประมาณนี้เพื่อให้รองรับกับขาคนนั่งให้นั่งสบายนะคะ นี่ทำเบาะคู่หน้ากับเบาะแคปให้สีเดียวกัน แล้วก็ส่วนปูพื้นนะคะ เป็นแบบนี้ ด้านคือด้านล่างเนี่ยค่ะ เป็นแบบ หก ดี เป็นลายตะข่ายแบบนี้นะคะ ด้านบนลูกค้าเสริมกันเลอะได้อีกนะคะ เอาแบบเป็นใยเพื่อทำความสะอาดง่ายๆ ดูแลกันง่ายๆนะคะ เดี๋ยวต่อไปเนี่ยจะให้ช่างลองทดลองนะคะ ถอดวิธีทำความสะอาดยังไงนะคะ มาดูกัน นี่ตัวพื้นนะคะ ดึงขึ้นมาอย่างนี้เลยค่ะ เป็นกระดุมนะคะ สองแผ่น นี่ถอดออกมาแล้วก็สะบัดสะบัดล้างน้ำอะไรให้แห้ง เสร็จปุ๊บกลับมาใส่เหมือนเดิม ลงล็อกง่ายๆค่ะ อันนี้ ง่ายมากๆ ดูแลง่ายกว่าตัว หก ดี เฉยๆเยอะนะคะ นี่เสร็จปุ๊บนะคะ เดี๋ยวจะสาธิตวิธีการหยิบเครื่องมือใต้เบาะแคป นะคะ ดันตัวพิงนิดหน่อย ล้วงเข้าไปลึกๆนะคะ ตัวนั่งแล้วก็ยกขึ้นมาแบบนี้ นะคะ ก็เสร็จแล้วปุ๊บก็ปิดกลับง่ายๆ นี่ ต่อมา วิธีดูลักษณะการนั่งนะคะ เบาะแคป อันนี้ช่างเนี่ยจะสูงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้า นะคะ ลักษณะการนั่งจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดู นี่ค่ะ สรีระในการนั่งจะประมาณนี้ หลังเนี่ยมันจะมีเอียงนะคะ องศาเอียงของตัวพิงอยู่แล้วของเรา นั่ง ตัวนี้ที่ยื่นออกมาก็จะรองรับใต้ขาของคนนั่งได้ดีนะคะ นั่งเต็มก้นมากขึ้น สบายมากขึ้น ภาพรวมก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้คือสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า นะคะ ถ้าสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ก็จะยื่นเข่าก็จะสูงมาหน่อย มันขึ้นอยู่กับสรีระของคนนะคะ แต่โดยทั่วไปมาตรฐานค่าเฉลี่ยเนี่ยประมาณนี้นั่งสบายนะคะ นี่มาที่ร้านนะคะ ร้านเราอยู่ลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ มาที่ร้านเนี่ยเราเป็นโรงงานผลิตโดยตรงเลย มาเลือกสีเลือกลายรอรับกันได้เลย สีไหนชอบสีไหนลักษณะการเย็บแบบไหนรถรุ่นไหนเนี่ย เราผลิตให้ตรงรุ่นนะคะ ลูกค้าเนี่ยสามารถติดตามแฟนเพจนะคะ คาร์ไบรท์ โปรดักส์ ทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทย หรือ add ไลน์มาคุยกันก่อนได้นะคะ เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ เป็นเบอร์โทรแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ นะคะ ยังไงถ้าฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ผ่านทางช่องทาง YouTube ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ